ค่าอะไรเลย วันนี้สิ่งที่ศาลธัญบุรีทำนะคะผู้พิพากษาที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะให้ประกันตัวปล่อยเพื่อนเราหรือไม่มีด้วยกันทั้งหมด2ท่านค่ะ นายโกศินทร์ หล่อนกลาง นายปฐมสมบูรณ์ รู้ตัวใช่ไหมคะว่าพอถอดหัวโขนออกมาแล้วมันก็ประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน นายโกศินทร์หล่อนกลาง นายปฐมสมบูรณ์ ตอนแรกนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋ากิจกรรมที่เราเตรียมเอาไว้ให้คือกิจกรรมที่จะรับเพื่อนๆของพวกเรากลับบ้าน ได้กอดกันได้เจอหน้ากันแม่ลูกเขาได้เจอหน้ากัน แต่เมื่อเราไม่สามารถทำกิจกรรมเหล่านั้นได้ เรามีกิจกรรมอื่นเตรียมพร้อมไว้ให้ค่ะ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะมายืนกันตรงหน้าบริเวณใต้ศาลจังหวัดธัญบุรี เราจะมีกิจกรรมเขียนป้ายผ้าด้วยกันค่ะ โดยที่ป้ายผ้าของพวกเรานะคะจะมีชื่อของผู้พิพากษาที่สั่งไม่ปล่อยสั่งไม่ให้การยื่นประกันตัววันนี้สำเร็จค่ะ เราจะมาเขียนป้ายผ้าพร้อมกันนะคะขอเชิญที่บริเวณหน้าป้ายศาลจังหวัดธัญบุรีด้วยกันค่ะ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมในวันนี้แล้วนะคะเชิญชวนนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋าทุกท่านนะคะบริเวณหน้าศาลจังหวัดธัญบุรีที่เราผูกลูกโป่งกันไว้ตอนเช้านะคะ มาร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์กันอีกครั้งหนึงค่ะ โดยที่ป้ายผ้าที่เราจะเขียนลงไปนะคะจะเป็นป้ายผ้ายาวถึง3 เมตรมีชื่อของนายโกศินทร์หลั่นกลางนายปฐมสมบูรณ์คือชื่อของผู้พิพากษาที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพื่อนเราทั้ง5 คนค่ะ
คนที่ติดตามการชมการไลฟ์สดและก็ข่าวก็คงจะทราบนะคะว่า
พิพากษา2 คนที่ไม่อนุญาตให้ยื่นประกันตัวในวันนี้จำชื่อเสียงเรียงนามของเขาไว้บอกต่อๆกันไปค่ะ นายโกศินทร์หล่อนกลาง นายปฐมสมบูรณ์ กว่าจะสอบศาลได้ สอบเนติได้สอบผู้ช่วยได้ยากขนาดไหน ท่านลืมวันที่ท่านเป็นคนตัวเล็กๆไปหมดแล้ว เราจะร่วมกันเขียนป้ายที่มีชื่อของเขาเขียนให้เขารู้ว่านับจากนี้ไปประชาชนจะไม่ลืมชื่อของเขาแน่นอนค่ะ
คนที่ไหนของท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไร
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะจับมือนะคะใครยังมือว่างๆอยู่นะจ๊ะเชิญชวนทุกท่านถือลูกโป่งนะคะเราจะร่วมกันปล่อยลูกโป่งขึ้นฟ้าเป็นสัญลักษณ์นะจ๊ะเชิญชวนเลยค่ะเชิญชวนเลยจ้ะ กิจกรรมทั้งหมดในวันนี้ที่เราร่วมกันมาตั้งแต่เช้าเราเพียงแค่ขอใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเราเพียงแค่ขอให้ปล่อยเพื่อนเรากลับบ้าน พวกเขาไม่ใช่นักโทษยังไม่มีคำพิพากษาไหนที่จะอนุญาตให้คนถูกคุมขัง แต่พวกเขาก็ยังถูกคุมขังในวันนี้
ฝากรัก ฉันไป กับลม ช่วยไปห่ม
วันนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันนะคะพ่อแม่พี่น้องเชิญชวนทุกท่านที่มีรูปมีลูกโป่งยืนถ่ายรูปร่วมกันเพื่อแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ว่าเราจะไม่ทอดทิ้งเพื่อนของเรา เราจะมาทำกิจกรรมที่นี่กันเรื่อยๆเราจะเคลื่อนไหวกันในหลากหลายรูปแบบติดตามการเคลื่อนไหวการกดดันของเราต่อได้เลยถ้าเพื่อนของเรายังอยู่ในคุก
สุดใจ หัวใจฉันเฝ้ารักหา จากกัน รักไม่ร้างรา เรายังสบตา กันและกันที่
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะถือธงถือรูปถือลูกโป่งคนละไม้คนละมือค่ะแล้วรอฟังสัญญาณจากทีมงานหน้างานนะคะเราจะปล่อยลูกโป่งพร้อมกันค่ะ
เหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าฉันอาจต้องหมดจากคน
14:02 น.ขณะนี้ข่าวพลังมดเราอยู่บริเวณหน้าศาล จังหวัดธัญบุรีนะคะซึ่งทราบข่าวกันแล้วค่ะว่าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้ง5คนนักกิจกรรมในวันนี้ค่ะดังนั้นกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้จึงกลายเป็นว่า เป็นการช่วยกันถือป้าย ที่มีชื่อของผู้พิพากษาที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ แล้วก็จะทำการปล่อยลูกโป่งค่ะ หนึ่งในผู้ที่ ร่วมในการปล่อยผ้าก็คุณแม่ของคุณไม้พานุพงษ์จัดนอกนะคะก็ ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ได้เข้าไปในบริเวณพื้นที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะคะ ส่วนในผู้ปกครองที่ได้เดินทางเข้าไปยังศาลจังหวัดธัญบุรียังไม่มีท่านใดเดินทางออกมาค่ะ
เราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจะคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงเย็นผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว สักวันหนึ่ง
เราจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะคะ จนกว่าเพื่อนเราจะถูกปล่อยตัวกิจกรรมของเราความเคลื่อนไหวของเราจะยังคงมีอย่างต่อเนื่องอยากให้ร่วมติดตามร่วมต่อสู้ไปด้วยกันค่ะ นี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนตราบใดที่เพื่อนของเรายังถูกคุมขังอยู่ในคุกตราบใดที่สิทธิตามรัฐธรรมนูญยังไม่ถูกรับรองเราไม่รู้เลยว่าคนต่อไป อาจเป็นลูกหลานของเราคนต่อไปอาจเป็นพวกเราประชาชนไม่สามารถทนได้อีกต่อไป และคนที่ไม่ปล่อยเพื่อนเราออกมาคือนายโกศินทร์หล่อนกลาง นายปฐม สมบูรณ์ กิจกรรมสุดท้ายในวันนี้ก่อนเราจะปล่อยลูกโป่งลอยขึ้นฟ้าแทนสัญลักษณ์ของเพื่อนๆของเรา
ในลูกโป่งสีขาวที่หลายๆท่านถือนะคะก็จะมีข้อความคำว่าเลิกทาสแล้วก็ No 112 ค่ะ
พร้อมกันค่ะ ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา
ค่ะขณะนี้กิจกรรมสุดท้ายได้ใกล้เวลา ที่จะจบกิจกรรมกันแล้วนะคะก็สืบเนื่องจากว่าทุกคนทราบข่าวการที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ ก็เป็นการชูป้ายแล้วก็ปล่อยลูกโป่งสีขาวนะคะ อุ้ย
เราจะแขวนป้ายไว้ที่นี่นะคะ ประชาชนจะจดจำว่าใครที่ยืนอยู่ข้างประชาชน และใครที่ไม่ทำแบบนั้นค่ะ
เราจึงเป็นพยานในคืนที่รุ้งจะลาย
ในวันนี้เราจึงขอยุติกิจกรรมของเราลงเพียงเท่านี้
ขณะนี้ตำรวจข ก็เข้ามาประชิด ตัวรั้วแนวเขตของศาลนะคะ
ขอให้ติดตามกิจกรรมต่อไป เราจะมีนายประกันยื่นขออนุญาตศาลให้ปล่อยตัวเพื่อนของเรา ทุกวันทุกวันจนกว่าเพื่อนของเราจะได้รับอิสรภาพ นี่คือการต่อสู้และเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
ไป ไหน กรงขังยังมีดวงดาวส่องแสงท้าทายฟากฟ้า บอกฟ้าว่าถึงเวลา ขอ ให้ทุกทุกดวงวิญญาณที่แข่งกับเทวดา จุดฟ้าให้ร่วงลงมา บน
นี่ก็เป็นคุณแม่ของคุณไม้พานุพงษ์จัดนอกนะคะซึ่งเข้มแข็งมากค่ะ
พื้นดิน
กลายเป็นว่าคุณแม่ของหลายๆท่านในนักกิจกรรมนะคะก็ต้องร่วมออกมาต่อสู้เพื่อเรียกร้อง
พ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋าทางด้านซ้ายมือของรถเครื่องเสียงนะจ๊ะจากเพจกระเทยแม่ลูกอ่อนนะจ๊ะมีลูกชิ้นอร่อยอร่อยร้อนๆมาแจกพ่อแม่พี่น้องนะคะเรียนเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าซ้ายมือของทางรถเครื่องเสียงนะจ๊ะมากินลูกชิ้นจากช่องจากเพจกระเทยแม่ลูกอ่อนกันก่อนนะจ๊ะเชิญเลยจ้าขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณค่ะ แล้วรถเครื่องเสียงนะคะรถเครื่องเสียงโดนตำรวจถ่ายป้ายทะเบียนอีกแล้วนะคะ ช่วยกันจับตามองด้วยนะจ๊ะรถเครื่องเสียงโดนตำรวจถ่ายป้ายทะเบียนอีกแล้วนะคะขอไม่ได้เลย
ว่าคนมันไม่ดี ใช่ไหมเหมือนทุกวันเนี้ยยายรู้นะว่าไอ้ประยุทธ์มันคิดยังไง เพราะว่าประเทศมันชิบหายมันเจ๊งหมดแล้ว แล้วมันก็คิดว่ามันจะปิดประเทศ แล้วมันก็คงจะคิดแบบเหมือนเวียงจันทร์ที่มันเป็นน่ะเหมือนทุกประเทศน่ะ คิดยึดทรัพย์สิน ผู้ต่างชาติแต่ยายคิดว่ามันต้องใช่ถึงเราจะไม่มีหลักฐานเราก็จะรอให้ถึงวันนั้นเลยให้ออกมากันเถอะดูมันทำเนี่ยมันประกาศสงครามกับประชาชนแล้ว ว่า มันทำทุกอย่างได้ มันขับรถชนขาเด็ก ทับเด็กเอาปืนยิงเด็กเสร็จแล้วมันก็จับเด็ก ไปให้ผิดกฎหมายมันมีประเทศไหนทำยายอยากจะถามไอ้พวกผู้มีอำนาจให้มันมีมันกล้าสักคนหนึ่งเพราะยายรู้ใครเขาก็ไม่อยากทำอย่างนี้หรอก แต่มันโดนบีบกันหมดไม่ว่าศาลไม่ว่าตำรวจไม่ว่าอะไร คนเราอะเราอย่าไปโง่ เราต้องรู้ความจริงเขาก็ไม่อยากจะทำเพราะไม่มีใครใจดำอย่างนี้หรอก เพราะว่าทุกคนก็รู้ ว่า มึงทำผิดหรือทำถูกมึงทำดีหรือทำไม่ดีมันรู้กันหมดใช่ไหม อ้าวสมองหนูว่าใครทำผิดใครทำถูกอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ไม่ต้องไปโทษพวกเขาหรอก โน่นไอตัวเหี้ยที่มันสั่ง แต่ยายก็ไม่รู้ว่าใครสั่งแต่เรารู้ยายรู้ ว่ามันมีตัวเหี้ยสั่ง
คุณป้าอยากฝากถึงอะไรกับผู้มีอำนาจบ้างครับ
อยากถามว่าทำเพื่ออะไร บ้านเมืองมันก็ยุ่งวุ่นวายไปหมดแล้ว แต่ยายน่ะ อยู่ไม่นานยายก็ต้องตายเพราะตอนนี้ยายก็67แล้วก็อยากขอว่าขอให้ทำบ้านเมืองอ่ะเจริญ เท่ากับเมืองนอกให้มีกฎหมายเหมือนเมืองนอกให้มีการศึกษาจากเด็กเล็กจากอนุบาลขึ้นมา ใช่ไหมแล้วบ้านเมืองมันก็จะดี มันก็จะดีโดยอัตโนมัติเพราะคนเนี่ยมีการศึกษามีความรู้ เหมือนหนูว่าถ้าหนูไม่เรียนมาหนูจะมีวันนี้ไหม ใช่ไหมแต่ไอ้เหี้ยนี่มันพยายามทำให้บ้านเมืองชิบหายกันหมดให้ตกงานกันหมด ใช่ไหมแต่ก็มันก็หมดโอกาสแล้วนะลูกถ้าคนไม่ออกมาสู้ เพราะว่าครั้งนี้น่ะมันเปิดศึกมันใหญ่หลวงใช่ไหมมันถึงกับเอาคอผอเอาทหารเอาตำรวจมายิงประชาชนแล้วมันจะอยู่กันได้ยังไง ยายก็อยากจะฝากให้ประชาชนคิดนะอย่าให้มันสายเกินไป ขอให้เราออกมาก่อนเราต้องเอาชนะมันก่อน ไม่ใช่เหมือนเด็กๆมึงตีกูก่อนสิมึงตีกูก่อนสิถ้ามาท้ายายนะยายโดดถีบแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยยายอยากจะฝากคนที่อยู่ทางบ้านน่ะให้ออกมาพวกนี้เขาก็ไม่อยากทำหรอกแต่ว่ามันมีอำนาจมืด เราอย่าไปโทษกันเขาไม่ทำก็ไม่ได้เพราะเขาเรียนมาเดี๋ยวเขาก็ต้องไปเหมือนกันเหมือนพลเอกสล่างอ่ะยายอยากให้เจอแบบนั้น ใช่ไหมกูยอมตายเพื่อประชาชนแต่ยายไม่ชอบไอ้ตรงที่แกฆ่าตัวตายสู้กับมันสิใช่ไหมยายไม่ยอมฆ่าตัวตายหรอกแม้แต่ยายจะคานออกมายายก็จะคานออกมาสู้กับมัน มาเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานให้มาเห็นตัวเป็นๆนี่แหละ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านนะคะฟังไว้แล้วก็พิจารณาแล้วก็คิดว่า เราอยากอยู่แบบไหน ก็ให้เลือกเอายายบังคับใครไม่ได้บอกใครไม่ได้มันต้อง ถามใจตัวเองดูก่อนว่าอยากเป็นทาสหรืออยากเป็นไทยหรืออยากเป็นเจ้านาย แต่เป็นก็ให้มันเป็นที่ถูก ไม่ใช่คุณทำแบบนี้เนี่ยแล้วก็ทำให้ทะเลาะกันไปหมดทำให้เขาต้องมาด่าใช่ไหม แต่ว่า ยายเข้าใจเนี่ยพูดไปมันก็ไม่มีอะไรหรอกแค่นี้นะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับนี่เป็นคำสัมภาษณ์จากของป้าเป้านะ
ก็เราเห็นมีสื่อมวลชนเข้ามาสัมภาษณ์ป้าเป้านะคะเราก็เลยเข้ามาร่วมขอแจมซึ่งหลายๆคนอาจจะฟังป้าเป้าแล้วก็ได้ข้อคิดหลายๆแบบนะคะ ขณะนี้กิจกรรมได้ยุติลงนะคะเนื่องจากว่าทุกคนทราบข่าวของการไม่ให้ประกันตัวของนักกิจกรรมทั้ง5คนเรียบร้อยแล้วขณะนี้ก็เป็นการช่วงที่ประชาชนก็เดินทางแยกย้ายนะคะ 14:13 น.ขอยุติการไลฟ์สดในส่วนของข่าวพลังมดบริเวณหน้าศาลจังหวัดธัญบุรี เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันค่ะ
บ้านเมืองนี่คือแต่ว่าคนเลือกที่จะทำตามสัญญาเจ้าของโดยไม่มองไอ้คนข้างล่าง ไปตามกรรมนานวันยิ่งตอกยิ่งย้ำ ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง เมื่อโลกใบนี้ไม่สมประกอบเพราะว่ามีบางคนชอบ เอาผู้มาเปรียบคนจน
ส่งท้ายกิจกรรมโดยป้าเป้านะคะ